สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับมาพบกับตอนที่สองนะครับของรุ่นนะครับเด่นนั่งทานรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่มานะครับนะเจริญพรนะครับสหรับรุ่นแรกเนาะเป็นก็เล่นได้นะครับนะรุ่นแรกนี้เล่นได้เลยอนาคตนะฮะเล่นได้แน่นอนนะครับนะฮะใครถามก็บอกเป็นรุ่นแรกนั่งทาน sweating. นะครับยังไงก็เล่นได้ครับพี่ชายนะครับนะอยู่ในต้นแน่ในในอยู่ในยุคต้นๆแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวนี้ครับนะหากชอบตุใจรายการไหนนะครับนะเราสามารถติดต่อได้ที่อีเมล์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะฮะเป็นอีและหมายเลขเดียวกันนะครับในงานนี้ผมคัดเป็นอันยี่รายการนะครับมาเปิดให้พี่ๆได้รับชมกันมาพร้อมกันนะครับนะเดี๋ยวนี้เรามาดูรายการที่1กันเลยครับรายการที่1นะครับมาลุยกันครับพี่ชายเช้านี้นะครับเอ้ยเที่ยงนี้นะครับในกลางวันนี้แล้วนะครับวันหยุด นะฮะวันหยุดนะครับรายการนี้เปิดออกมาฮะโอ้โหสอดไส้นะพี่ชอนนะชนวนหน้าเงินนะครับเอฉนวนหน้าหน้านวะนะครับโอ้โหรุ่นนี้ดีนะครับพี่นะมีใบเสร์มาให้พร้อมเลยนะครับเนี่ยรุ่นเลขมงคลนะครับไม่ได้นะครับรายการนี้ต่ขอดูเลขคนเบนวนให้พี่ๆก่อนนะครับรายการนี้เชนน้ำมันว่านเสือนะครับเลขคนเบนวนหมายเลขสิบฮะ นี่ฮะสวยๆนะพี่ชายนะครับชนวนสอดไส้นวะนะครับไม่ใช่งานหนกักกนะรายการสอดไส้นี้ทํายากมากนะพี่นะรายการนี้ขอที่500บาทนะครับรายการที่1ครับรายการที่2ครับโอ้โหรายการที่2เปิดออกมาฮะขอดูเลขคนทัเบอร์หน่อยพี่นะเฮ้ยรายการนี้เนื้อสตินฝั่งพอยเต็มสังคติ5เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุล้นกันนะครับว่าเราได้รายการพิเศษกันหรือเปล่านี่ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันมาพร้อมกันนะฮะนี่ฮะโอ้โหได้รายการพิเศษจริงๆด้วยครับรายการที่สองครับเป็นรายการพิเศษที่ลงยาพยังค์ไก่วสวยๆฮะเลขโพสต์จำนวไม่ต้องสืบครับ เลขคนตั้งเบอร์ไม่ต้องสูบไม่ต้องสืบเลยพี่นะครับในี่รายพิเศษแน่นอนนะครับนะแค่เห็นเชปก็รู้แล้วนะครับรายการนี้โคตรสวยพี่นะครับรายการพิเศษรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับหรือรายการที่น้องขอที่ห้าร้อยบาทแต่พี่น,นะรายการที่สองครับโอ้โหสุดจริงนะครับสุดจริงนะฮะต่อมาฮะรายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดมาเนื้ออัมรกิกาขัดเงาคุยพื้นลงยาจีวรคุยพื้นหน้าหลังนะครับนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดาูรายการพิเศษกันครับว่าเราได้รายการพิเศษไหมปาบโอ้โหเต็มได้เต็มสูบครับเลขพนเบอร์หมาเลขยี่สิบหกครับนะไม่ใช่รายการพิเศษแต่ได้ลงยาหน้าหลังเต็มสูบฮะ ลงยาชจพูอุ้ยสวยจริงๆครับนะรุ่นนี้สวยจริงๆครับพี่นะยอมใจกันเลยนะครับนะท่านใดอยากได้รุ่นนะครับรุ่นละ3า0บาทนะครับค่าจะส่ง50บาทเท่านั้นพี่นะฮะรุ่นนี้ราคาจองวันอยู่ที่319บาทนะครับน้องขอกําไรนิดหนึ่งนะครับรายการนี้เปิดออกมาครับนะนี่ฮะรายการนี้น้องขอ350บาทครับนี่ฮะลงยาเต็มสูตรพี่โอ้โหสวยงามนะครับสวยงามจริงๆฮะต่อมาครับรายการที่4ี่นี่ครับ รายการที่สี่เปิดออกมามีอย่างที่ชู้เงี้ยเอาละรายการนี้ถนวนหน้กกากากไกท่ทองซ้ายไกท่ทองขวาอัปปา้าหน้าก,กากทองแดงองค์เสมือนจริงหลังตะกุดเก้าชนิดโอ้โหเอาละหลังตะกุดเก้าชนิดครับรายการพิเศษแบบนี้รายการที่สี่ครับเป็นอีกหนึ่งรายการรุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งโอ้โหชมไม่มีเบื่อนี่ครับชมไม่มีเบื่อนี่ครับรายการแต่ะรายการทีเด็ดกันเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหเหมือนไกลเงินไกลทองเลยพี่นะฮะเหมือนไกลเงินไกลทองพี่โอ้โหเนี่ยมวลสารเก้าชนิดครับเลขโคดาเบอร์นี่ครับหมายเลขสนะี่ฮะโอ้โห,วหมวลสารเก้าชนิดนะครับเนี่ยชนัวอาเนี่ยผงว่านส,ส,ส,สาวทองผงว่านแม่ตาพัดนีผงวาสนาคงเทพเนะฮะ ผงนี่ฮะมีใายผงพุทธคุณผงวัดดอกทองนะฮะผงบุญนาคโอ้โหผมมงเหมือนสารเก้าชนิดครับรายการนี้มวลนสารเก้าชนิดนะครับนะรายการนี้แปลกๆนะครับนะฮะไม่ค่อยมีใครทํานะพี่รายการแบบนี้นะครับสวยเลยนี่ครับพี่พบองค์เดียวครับได้พุทธคุณ นะฮะเต็มเปี่ยมนะครับนาะยค,คุณเต็มเปี่ยมเลยรายการนี้นะครับนะขอไปปันพี่พีที่450บาทพอนะครับ450บาทพอละรายการที่4นะครับต่อมาครับรายการที่ห้นะครับรายการที่5เปิดออกมาครับรายการเนี้ยเป็นยูทูปทองพ่นใสนะไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบรุ่นเลขพิเศษครับ อุย้ยไม่ตัดปีกรุ่น,นพิเศษเลขคนทเบอร์หมายเลขสามสิบเก้านะครับอยากเห็นด้านหน้าจังเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆดูก่อนเนาะด้านหน้านะี่ครับนี่โอ้โหสวยจริงๆครับอ๋อต่อก้ารอบนะครับอุย้ยสวยจริงๆนะรายการที่สวยจริงไม่ตัดปีกนั่งพานนะครับขัดเงาด้วยพี่ดูนี่นะ รายการนี้เอาไป400บาทพอพี่นะครับนะสวยมากนะครับนะเอาไปบุชาได้เลยนะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะที่นะรายการที่หกนะครับรายการที่หกนะครับขออน,นุญาตเปิดเลยแล้วกันครับรายการนี้เอ้ยเนื้อเงินนะเนื้อเงินชุบน้ําทองคําแท้ครับหน้ากากไก่ทองคําแท้หน้ากากไก่ชุบน้ำทองคําแท้ฝังพลอยเต็มสังกติรุ่นเล็กพิเศษรุ่นลูกโพิเศษอาวละ มาถึงเวลาเราลุ้นเลขโคดพิเศษกันแล้วนะครับมาลุ้นกันหน่อยนะครับมาลุ้นกันหน่อยนะจ๊ะฮะร,รายการที่หครับมาลุ้นกันนิดหนึ่งพี่โอ้โหเลขคนเบิรใหม่เลขเก้าครับไม่เนีมึงถึงม่ถึงไม่ใช่เลขพิเศษแต่ก็เป็นเลขสวยครับนี่ฮะ เลขโค้ดตั๋เบอร์หมายเลขเก้าเนื้อเงินครับสุดจัดครับนี่ฮะรายการนี้นะครับขอที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทครับเลขเก้าจัดให้ครับโอ้ฝั่งเพชรซีเเต็มหูนี่นะรอบเลยนะพี่นะโอ้โหทุ่มทุ่มไปครับรายการนี้รายการที่หกทุ่มท่วมไปครับโอ้โหตกใจนี่กว่านึกว่าทองคํามาแล้วนะครับนึกว่าชุบนึกว่าเอาทองคํามาแล้วนะครับ รายการนี้เปิดออกมาพี่เนื้ออัปาก้าสอดไส้องนวะครับเนื้ออัปาก้าสอดไส้โอ้โหอล่ามาเลยพี่เนี่ยความสวยมาเลยนะครับความสวยทะลุซีนมาเลยครับรายการที่เจ็ดความสวยทะลุซีนมาเลยพี่นี่สอดไส้นวะนี่ครับเลขคุณตัวเบอร์มาเลขสามศูนย์นี่ครับอัปาก้าสอดไส้นวะรายการนี้ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพี่นี่ครับเหรียญยังสวย เหรียญยังสวยครับพีจเจริญพรนั่งผ่านรุ่นแรกนะครับรายการที่7นะครับรายการที่8นะครับรายการที่8ขออนุญ,ญาตเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้ออัป,ปก้าเฮ้ยอะไรครับพี่มาคู่เลยครับ ลายการ์ดนเนื้อปะการัสตินไม่ตัดปีกนะครับขอบต่อกเก้ารอบหลังตัดชิดองค์ปะารังสตินองค์จันทีวอนนี่ฮะรุ่นองค์ตัดชิดนั่งพานนะครับรุ่นเลขพิเศษหูยรุ่นองค์ตัดชิดนั่งพานโอ้โหมาคู่วีนี่ฮะตัดชิดเลขของเบอร์หมายสี่ฮะหูยมาคู่เลยสวยมากนี่ฮะเลขของเบอร์หมายเสี่หูยสวยจริงพี่ โหเก็บได้เก็บเถอะนะพี่นะรายการนี้มาคู่ครับนี่ฮะรายการนี้มาคู่ครับนะขอที่เท่าไหร่ดีโอ้โหสวยอย่างนี้รายการนี้ขอที่ห้าร้อยนะครับพอดชุดนี้ขอที่เอางี้ขอ4 5 0ยจบให้พี่น,นะครับบางๆนะครับ450้าจบให้ครับนะรายการที่8ดนะครับมาคู่เลยพี่นะครับต่อมาฮะรายการที่เก้า รายการที่เก้าเปิดมาครับรายการนี้นะครับเนื้อมหาชนวนนะครับนี่ฮะลงยาพื้นเขียวนีครับจะสร้างลุ้นจะสร้างสิบเหรียญน่าเป็นลุ้นจะสร้างสิบเหรียญน,นะครับแต่ความจริงจ้าห้าสิบองค์เนี่ยมาลุ้นกันพี่นะครับตัดเนี้ถ้าตัดไม่ชอบเลย โอ้โหได้รายการพิเศษอีกครับตอกเจ็ดรอบครับพี่โอ้โหอย่างเนื้อทองคำนะรายการนี้อย่างเนื้อทองคำเลยพี่จ๋าเนี่ครับสวยงามมากครับรายการที่เก้าครับรายการพิเศษพี่รา,าร,าร,รายการที่ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่เก้าขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบครับ โอ้รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นเลยครับนะว่าสวยงามจริงๆนะครับรายการนี้เปิดออกมาฮะรายการที่สิบครับเปิดออกมาเป็นเนื้อชุบเงินพ่นสายเรียมกรอบขัดเงาหรือเปล่าพี่โอ้โหโอ้โหด้รายการพิเศษดีครับพี่เลขโคตรเบอร์สองหนึ่งครับโอ้โหลังเทพนะครับลังนี้ลังเทพแน่นอนพี่นะครับรายการนี้เอาไปครับนะนี่ฮะขอที่สี่ร้อยห้าสิบาทนะครับส่งให้เลย ะจะส่งให้เลยนะพี่นะรายการที่สิบนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดนะครับเปิดขึ้นมารายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้ออปัปก้าขัดเงานะครับลงยางคุยพืชน,นะ ลงยาเขียวอ่อนหางไก่ลงยาแดงไก่ลงยาชาวดีนะครับจัดสร้างห้าสิบเหรียญลุ้นเซอนะร์ไพรส์อีสิบเหรียญนี่ฮะลุ้นเซอร์ไพรส์สิบเหรียญน,นะครับนะโอ้โหลงยาเต็มสู่พี่เลขคนเบอร์หมายเลขสี่หรือแปดนะครับสี่หรือแปดเดี๋ยวมาลุ้นกันนะสี่นะไม่เนาะรายการนี้จะพี่นะาสี่ร้อยสามสามร้อยห้าสิบบาท,อบาทพอพี่ นะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ไปเอาบูชากันได้เลยพี่ในราคาแบ่งปันนะครับราคาจองวัดเลยนะครับค่าจะส่งก็้งห้าหกสิบาทแล้วนะครับยังไงก็เกินสาร้อยห้าสิบาทแน่นอนพี่นะครับถือถั่วให้นะพี่เนาะแบ่งปันกันนะครับรายการไหนน้องขอก็น้องขอได้กําไรนิดนึงนะครับรายการที่เปิดมาครับรายการที่สิบสองเลขโค้ดจำเบอร์หมายเลขเจ็ดครับนี่ฮะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบาทครับนะรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบาทครับลองเลือกดูนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่13รายการที่13ครับเปิดออกมาครับโอ้โหมาเยอะพี่เซอร์ไพรส์อีกแล้วรายการนี้ขอดูใบเซอร์หน่อยครับรายการนี้เนื้อก้าขัดเงาลงยาพืชลงราชาหางไก่นะครับลงยาชาติไก่ลงยาชาพอดีนะฮะลงยาจีวอรดประกบนะฮะลุ้นเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับเลขพิเศษนะับเอาเลย ประกบอะไรเอ่ยนะครับประกบอะไรเอ่ยครับขอชมความสวยความงามสักนิดนึ่งนะฮะนี่ฮะรายการที่สิบเอ็ดขอชมความงามความสวยนิดนึงฮะโอ้โหอุ้ย พันประกบพี่โอ้ยผมเองก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนั่งพานประกบมาเรื่องนะมาเรื่องอย่างนี้ครับโอ้ยนั่งพานประกบพี่จา๋าเอ้ยโอ้โหเลขโครตรตองสามนะเลขโครตรตองสามครับประกบโอ้โหสุดจัดรายการนี้สุดจัดครับพี่นะประกบด้วยนะครับเอาไปฮนะ ยอมใจครับน้องจัดให้นะครับเอาไปพี่หกร้อยจบให้นะครับจบร้อยจบให้หวานๆน,นะครับนะหกร้อยโอ้โหสุดจัดพี่นะสุดจัดโอ้ยสวยมากนะฮะรุ่นนี้สวยจริงๆับดูที่องค์ก็ไม่มีเบื่อพี่งานประกบ สุดแล้วพี่นะครับรายการที่เปิดออกมาฮะรายการที่ย4สิบสี่ครับรายการที่เนื้อปลาตาสตินลงยาเขียวลงยาคุยพืชนะครับน้ำไก่ลงยาลุ้นเซอร์ไพรส์อีกสิบหกนะครับมาฮะรายการที่สี่เปิดออกมาครับรายการที่ได้คนเบอร์สามสิบสองรายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยพอรายการที่สามร้อยห้าสิบพอนะครับนะท่าทุนนะครับแบ่งปันให้นะครับรายการไหนก็มาทั่วถัวกันนะพี่เนาะทั่วถัวกันนะครับ ต่อมาครับที่ารายการจะไปครับนะ<อ>รายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับโอ้โหโอ้โหมาเป็นยกเซตไงรายการนี้มาเป็นยกเซตครับขอดูใบเซอร์ใบเซอร์แป๊บนึงรายการนี้เนี่ยมัากสตินหลังเรียบหน้ากากกายทองฝั่งเพชรเต็มสังกติฐานพระพุทธฝั่งเพชรหนึ่งเม็ดหลังจานมือคู่บานรูปโอ้โหหลังจานมือมาเรื่องเนี้ยมาเรืเร่องนี่ฮะ เลขคนโอ้โหเลขเคนเบอร์หมายเลขแปดอย่าบอกนะองค์นี้เลขแปดโอ้โหไม่ใช่พี่สามสิบห้ารายการนิจจานมือครับนี่จานมือไม่อยากแกะเลยนะฮะรายการนี้จานมือครับโอ้โหรายการสวยจริงๆอะ่ะเนี่ยมีบานรูปนะบานรูปได้เลขแปดนะครับมาคู่นี่ฮะ ด้านหลังจานมือปู่สวยมากนะครับนี่หลวงปู่ของอ่าสวยอยู่ลนะพี่นะหลวงปู่นี่ครับเมื่อก่อนตอนที่ผมไปจัดสร้างนะครับี่ยก็สามารถหลวงปู่จะเขาจะเขียนอ่ายันให้ยันให้ใหม่ทุกเหรียญเลยนะถ้าองค์ไหนถ้าใครเขียนแบบผิดมาหลงปู่เขียนให้ใหม่หมดทุกเหรียญนะครับองปู่เขียนสวยมากนะพี่นะนี่รายการที่จานมือครับพี่นะขอที่ห้าร้อยบาทนะครับมาคู่เลยขอที่ห้าร้อยบาทพี่นะครับรายการที่สิบห้า นะครับต่อมาครับรายการที่1 6ครับรายการที่สิเปิดมาครับรายการนี้โอ้โหเปิดออกมาเป็นเนื้ออะไรพี่แต่ที่สำคัญเลขหัวจัเบอร์ตองแปดนะโอ้โหเลขรวยรวยรวยนะครับนวะหน้าสดไส้ชนวนนะครับ นาวาสอดไส้ชนวนพี่รายการนี้ขอห้าร้อยบาทพอฮะห้าร้อยบาทพอพี่ชายรายการที่สิบหกครับนี่ฮะตองแปดนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับโอ้โหสิบเจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์มันเลขสามสิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อสองเคนาะขัดเงาเนี่ยฮะสองเคขัดเงานะครับ รายการนี้เอาไปพี่นะครับขอที่ห้าร้อยห้าสิบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบแปดครับพี่ชายรายการที่สิบแปดเปิดออกมาฮะรายการนี้เนื้อไทเทเนียมหน้ากากองทองหน้ากากทองแดงผีไฟหน้ากากอกาเลี่ยมกรอบลุ้นเลขพิเศษครับเลขโค้ดเบอร์ตองเจ็ดอีกแล้วครับโอ้โหได้เลขพิเศษอีกแล้วฮะ ได้เลขพิเศษนะตอนเจ็ดีนะครับรายการนี้ขอที่ห้าร้อยครับห้าร้อยบาทพอพี่นะรายการที่สิบแปดนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับโอ้โหรายการนี้อะไรเอ่ยรายการนี้อะไรเอ่ยนะครับรายการนี้นะครับเนื้อนวะหลังเล็บฝังเพชรแปดเม็ดนะครับหลังฝังสิงหางแกะนะครับโอ้่นเลขพิเศษ หลังฝังโอ้ยเลขขนตัวเบอร์ตองหนึ่งได้พิเศษอีกแล้วครับได้พิเศษอีกนะพี่หลังฝังสิงห์งาแกะนะครับเลขขนตัวเบอร์นะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะรายการนี้ขอที่หกร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่หกร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบเก้านะครับโอ้โหเดือดเดือดเลยครับนะต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบฮะมาี่อีพี่ EP นี้ตรงนี้ฝากไปด้วยนะฮะเรามาดูเลขคนตั้งเบอร์กันครับมาลุ้นเนื้อกันฮะรายการที่ไหนพี่นะครับขอดูไปเซอร์แป๊บนึงครับมาคู่เลยนะครับมาคู่เนื้อเงินสอดไส้องคนวะครับคุยพื้นลงยาน้ําเงินฮะหางไก่ลงยาแดงครับไก่ลงยาราชาวดีครับโอ้โหมาแล้ว เนี่ฮะเนื้องเงินสดไส้ครับมาแล้วครับรายการนี้เป็นเนื้อเงิเนอ,งอีกเนื้ออีกองคหนึ่งนะครับนะโอ้โหเลขคนตั้เบอร์หมายเลขสองที่เงินนวะนะครับโอ้โหเนี่ย รายการนี้ครับขอที่หนึ700่งพันเจ็ดร้อยพอนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทมีองค์นี้ให้ด้วยเรียกคุณเบอร์ยี่สิบห้า 25, มีตัดชิดให้ด้วยนะครับเอาไปพี่นะครับรายการนี้นี่ครับน้ำหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ,นะ 1, บ,านะร,บรายการที่ยี่สิบนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณท่านที่ติดตามด้วย้วกัน,นะครับขอบคุณมากครับ